จริงๆแล้วตอนเด็กเราเรียนโรงเรียนเดียวกันนะครับ เรียนที่โรงเรียนเดียวกันตั้งแต่ ประถม ก็เขาจะเป็นผู้หญิงที่ มีกิจกรรมในโรงเรียนเยอะมาก เป็นที่รู้จัก ส่วนผมก็เป็น พวกเด็กเกเรท้ายห้องคนหนึ่ง
มดไม่รู้จักเขาอะแต่เขาบอกเขาเห็นมดตลอดอะไรเงี้ยเขาชอบเพราะพอดีมดเป็นเด็กกิจกรรมไงแบบร้องเล่นเต้นรำอะไรหมดอะไรเงี้ย รู้ว่าเขาชื่ออะไร อยู่ห้องไหนอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้เคยคุยกัน
ก็ปลื้มเขาตั้งแต่วันนั้นแหละครับ ตั้งแต่ความรู้สึกของเด็กๆที่ชอบผู้หญิงที่เป็นสตาร์
ต่างคนก็ต่างเรียนจบกันไปป.6 ต่างคนก็ไปเรียนเข้าม.1 คนละโรงเรียนมดก็อยู่หญิงล้วนเขาก็อยู่ชายล้วนอะไรเงี้ย เราพวกเพื่อนๆเนี่ยทุกทีทุกปิดเทอมจะต้องมีแบบนัดมากินข้าวกันมั่งอะไรเงี้ยมั่งพอดีเพื่อนคนอื่นก็โทรมาชวนแล้วก็จะทุกปีเนี่ยก็จะเอ่ยชื่อคนคนนี้ว่าเอ้ยเนี่ยเขาฝากชวนไปไหมอะไรเงี้ยแต่มดก็ไม่ได้ไป
ตอนม.6 ตอนที่ เราคิดว่าเราโตละ เราคิดว่าเราน่าจะควรจะต้องทำความรู้จักเขาละ เพราะด้วยความที่เราจำเขาได้ ว่าเขาเป็นผู้หญิงที่เราอยากจะเป็นแฟนด้วยอยากจะเป็นครอบครัวด้วย ก็เลยกลับไปโทรหาเขา
เขาโทรมาเองโทรมาชวนเหมือนเดิมว่า จะไปเนี่ยมีเลี้ยงรุ่น จะจัดที่โรงแรมอะไรเงี้ยให้มดลองหาเพื่อนกลุ่มมดดูดิห้องนู้นห้องนี้รวมๆกันให้ได้เยอะๆจะได้รวมรุ่นไปเลยอะไรเงี้ย มดลองไปถามเพื่อนดูว่ามีใครสนใจจะไปไหม ก็เลย ลองมาคุยกันกับเพื่อนแต่ก็ไม่ไปอยู่ดีเพราะด้วยความที่มันคนละห้องกันแล้วก็ ตอนนั้นอาจจะสนิทกันเป็นห้องๆกลุ่มๆ ก็ไม่ได้ไปอยู่ดีอะไรเงี้ย
ก็หลังจากนั้นก็เริ่มติดต่อกัน ก็เริ่มคุยกันเยอะขึ้นเริ่มจีบกัน เริ่ม นัดเจอกัน แล้วก็นัดเจอกัน
จากนั้นเขาก็เนี่ยโทรมาเรื่อยๆโทรมาคุยถามคะแนนเอนทรานซ์นู่นนี้อะไรเงี้ยโมก็ยังไม่อะไรอ่ะจนมีอยู่วันหนึ่งอ่ะ คุยแล้วเขาก็บอกว่ามดรู้ไหมว่าเขาว่าชอบมดมาตั้งแต่เด็ก มดสะดุดอยู่ที่คำเดียวเลยที่เขาบอกว่ามดรู้ป่ะตอนเด็กๆนะมดแบบ เหมือนนางฟ้าของเขาเลยอะมดก็นางฟ้า แต่ดูตอนนั้นผอมน่ารักเด็กแต่ตอนมดอยู่มัธยมมดอ้วนมากอะนางฟ้าแบบตัวใหญ่ๆอย่างนั้นอะ
ทั้งนั้นที่ตอนนั้นก็คือภาพตอนโตได้ไม่เคยเห็นเลยนะพี่ เห็นแต่ตอนเด็ก <laughs> ยังยึดติดกับภาพตอนเด็กๆอยู่เลย
พอจะเจอกันมดก็อายอะคือมดอ้วนอะมดไม่ได้แบบน่ารักเหมือนอย่างที่เขาคิดไว้เหมือนตอนเด็กๆเนี่ยเขาภาพเขาประทับใจมดตอนเด็กแต่ว่า มดอ้วนแล้วอะมดไม่สวยไม่น่ารักอะไรเงี้ยจะเจอกันคือคุยกันโอเคเป็นแฟนกันแต่เป็นแฟนกันทางโทรศัพท์โดยการที่ยังไม่ได้เจอหน้ากันอะ
จำได้ว่าตอนเจอกันครั้งแรกก็นัดเพื่อนเหมือนกับแบบรวมรุ่น อะไรเงี้ยเหมือนกับรวมรุ่นว่าแบบเพื่อนสมัยที่เรียนประถมด้วยกันมานัดเจอกันแต่ว่าก็มีไม่กี่คน ตอนนั้นเนื่องจากผมใส่แว่น แล้วก็แบบ คิดว่าตัวเองใส่แว่นแล้วก็ดูเอ๋อ ก็เลยแบบว่าถอดแว่นแต่ก็มองไม่เห็น <laughs> ก็ให้เพื่อนดูว่าคนไหนอะคือเขา
ต่างคนต่างถอดแว่นแล้วหากันไม่เจอว่าแบบ ก็อายอะไรเงี้ยตอนเจอกันครั้งแรก
มันผ่านหลายช่วงเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาความรักของคนที่ รู้จักกันแบบ หนุ่มสาว จนมาถึงวันนี้ผมว่าเราผ่านความรักเป็นแบบผู้ใหญ่ ใช้เหตุผล เราคบกัน เรารักกันเพราะเรายอมรับในข้อเสียของกันและกัน ผมคิดว่า เป็นเพราะเราเชื่อใจกัน เราเชื่อมั่นในความรักของเราอดทนในเรื่องที่ไม่ดีแล้วก็ อยู่เคียงข้างกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จนมาถึงวันนี้แหละครับ
คือมันมีช่วงตอนประมาณปี3ปี4กำลังใกล้จะจบ พอดีมีช่วงนั้นแม่มดอะไป ทำงานที่ต่างประเทศ แล้วมดต้องอยู่กับน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วมดจริงๆมดติดแม่มากอะก่อนหน้านี้คือมดเป็นคนติดแม่มาก แม่ไป มดก็แบบ เหมือนมดมีเขาอยู่คนเดียวอะคอยแบบ ทุกอย่างอะ ทำทุกอย่างแทนเหมือนแทนแม่ดูแลมดได้อะไรเงี้ยมดก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบ รักเขามาก
ถ้าไม่ใช่เขาอะ ผมก็ไม่ อยากมีชีวิตคู่กับใครผมชอบอยู่คนเดียวมากกว่า สำหรับผมว่ายาก ที่จะใช้ชีวิตคู่กับคนคนหนึ่งนะ ถ้าไม่ใช่ผมก็ไม่ อยากจะใช้ชีวิตคู่ด้วย
ตั้งแต่มดคบกับคิดมาตั้งแต่แรกคือมดบอกกับคิดตั้งแต่แรกเลยว่าถ้าเกิดคิดอยากจะคบกับมดคิด อยากจะแบบมีอนาคตกับมดอะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่แค่ตัวมดคนเดียวอะไรเงี้ยมดแบบมีแม่ เพราะว่าพ่อมดเสียไปตั้งแต่เด็กๆแล้วอะไรเงี้ยมดมีแม่มียายอะไรเงี้ยมด อยากให้เขารู้ว่าแบบถ้าเขาจะรักมดเขาก็ต้องแบบดูแลครอบครัวมดด้วยอะไรเงี้ย แล้วจากวันนั้นมาจนถึงวันเนี้ย คือคิด ทำหน้าที่นั้นได้แบบ ได้เต็มที่จริงๆมดขอบคุณในความเสียสละของคิดที่ คิดยอมเหนื่อยคิดทำงานเหนื่อยคิดทำงานหนักเพื่อดูแลมดดูแลแม่ ดูแลยายดูแลทุกคนในครอบครัวมด คือจริงๆมดรู้ว่าคิดรู้อยู่แล้วว่ามดรักคิดมากขนาดไหนอะเพราะว่ามดแบบ ดูแลคิดมามดทำทุกอย่างมามดก็ทำเต็มที่ของมดแล้วอะไรเงี้ย
ก็ ขอบคุณนะ ที่แบบ อยู่ด้วยกันมา ลำบากด้วยกันมาจน มีวันนี้ ก็สัญญานะว่าแบบ จะอยู่ดูแล จนวันสุดท้ายของเราสองคน รักมากนะ